รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีวันหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้องเขาก็บอกว่าพี่ครับเนี่ยครับวงฟลายครับเราก็บอกโอ้โห เราพูดอะไรไปนี่มันจะเชื่อหรือเปล่าวะผมก็พูดอย่างนี้ผมบอกอีท ใส่หมวกในที่ร่มมันไม่ดีนะระวังหัวจะล้านวันนั้นเนี่ยอาจารย์ที่เป็นพวกอาจารย์เขาก็เอาชื่อของคนที่ติดสำรองอ่ะใส่กระป๋อง แล้วหยิบขึ้นมาแล้วเป็นชื่อผมอ่ะ คือพี่ที่โน่นอ่ะเขาก็บอกว่าอยากทำบริษัทเพลงไหม แบบมีเขารู้จักพี่คนหนึ่งคือผมเนี่ยนะอยากจะบอกว่าแกรมมี่เนี่ยให้อะไรกับผมเยอะมากเหมือนกับจ้างผมเรียนหนังสือ
ครับ
รีเพนท์วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม สายการบินไทยเวียตเจ็ท เทคออฟแบบมีคนเทคแคร์ ดรอปโซนไทยแลนด์
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการ My Passion นะครับนำท่านมาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับแขกรับเชิญของวันนี้คือหนึ่งในฟันเฟืองที่ทำงานของตึกแกรมมี่สมัยเรียกว่ายุคพีระมิดนะครับตั้งแต่เพิ่งเริ่มต้น คนนี้แหละครับที่ผมเชิญมาวันนี้ เพราะว่ามีวันหนึ่งผมนั่งดูรายการป๋าเต็ดทอล์ก แล้วพี่อีทวงฟลายเป็นคนให้สัมภาษณ์พี่อีทบอกว่า มีพี่คนหนึ่งสั่งให้ผมโกนหัวอ้าวแสดงว่าพี่อีทไม่ได้ตั้งใจโกนเองตั้งแต่แรกแต่มีผู้ชายคนหนึ่งมาให้ direction ว่าต้องโกนหัว คนนั้นคือพี่ต่อแสนคมสมคิดนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่วันนี้อุตส่าห์เดินทางมา
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้คุยครับพี่ครับครับ
ยินดีมากเลยยินดีมากเลยครับ
พอเห็นประโยคนั้นที่พี่อีทพูด
ครับ
ผมไม่เคยคิดว่า เอ๊ะ มีคนที่มีอิทธิพลในการพูดกับศิลปินแล้วทำในสิ่งขนาดนั้นเอ๊ะแสดงว่าคนนี้ต้องมีอะไรสักอย่างนะเพราะว่าการที่บอกว่า คุณกล้าโกนหัวหรือเปล่า
ครับครับ
พี่บอกพี่อีทอย่างนั้น
คือต้องเล่าย้อนนิดนึงนะครับว่าแบบตอนที่ผมเจอวงนี้เนี่ยคือพี่ดี้เนี่ยพี่ดี้ก็ส่งมาพี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนะครับก็ส่งมาให้ผมบอกว่าต่อมีวงล็อกวงหนึ่งนะจะมาให้ต่อช่วยดูแลหน่อยในเรื่องการทำโปรโมทอะไรเงี้ยครับตอนนั้นผมอยู่กับพี่ดี้อยู่ทีมแกรมมี่แกรนด์นะครับเราก็นึกว่าเป็นวงบอยแบนด์นะ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> นึกว่าแบบว่าเอ้ยเป็นวงบอยแบนด์เพราะว่าเราถนัดทำโอเควัยรุ่นเพราะตอนนั้นน่ะมันจะมีวงพวกที่มันเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเยอะ
<laughs> อืมอืม
ทีนี้ มีวันหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้องเขาก็บอกว่าพี่ครับเนี่ยครับวงฟลายครับเราก็บอกโอ้โห เราพูดอะไรไปนี่มันจะเชื่อหรือเปล่าวะ ก่อนนะครับ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แบบว่า อายุอานามก็ไม่ได้มากกว่าเราเท่าไหร่ในตอนนั้นนะครับทุกครั้งพี่อีทแกจะมาแบบว่าแกจะใส่หมวกไหมพรมมา
ครับ อ่าเหมือนจะหนาว
เชื่อผมก็แบบสะดุดตาบอกว่าผมก็พูดอย่างนี้ผมบอกอีท ใส่หมวกในที่ร่มมันไม่ดีนะระวังหัวจะล้าน ผมก็พูดไปนะครับเพื่อนๆเขาหัวเราะกันทีนี้ในระหว่างที่เพื่อนๆหัวเราะนะพี่อีทแกก็ถอดหมวกไหมพรมออกมา ผมแกเป็นทรงแมนจูอ่ะ
อ๋อ
เป็นทรงแมนจูแบบก็คือเราเคยเห็นใช่ไหมข้างหน้าก็จะแบบไม่มีแต่ว่าเป็นหางเปียยาวๆอย่างเงี้ยผมบอกเฮ้ยมันก็เท่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็แบบว่าเฮ้ยมันต้องปรับนะมันต้องคิดว่าคือผมเนี่ยเป็นคนชอบแบบสร้างภาพเอางี้ดีกว่า
ฮะ อืมอืม อ่าและนี่คือชื่อตอนที่เราจะใช้
ครับชอบสร้างภาพ
คือตอน นักสร้างภาพ
สร้างภาพครับครับเป็นคนชอบสร้างภาพ
กับ คนสร้างเพลงพี่พอได้ไหมอย่างนั้น
ได้ครับคนสร้างเพลง
อ่า
ครับครับ
โอเคอย่าเพิ่งรีบไปไหนอย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งรีบเฉลย
ครับครับ
ผมจะขอพาแขกรับเชิญผมย้อนกลับไปในช่วงเวลาเก่าๆนิดนึงก่อนพื้นเพเป็นคนที่ไหนครับ
อ๋อ
ผมคนโบราณ
เออเออเออ ก็ต้องตอบว่าพื้นเพเป็นคนฝั่งธน
<laughs> พื้นเพคนที่ไหนครับพี่ครับ อ้าวจริงเหรอฮะพี่
จริงครับผมเป็นเด็กฝั่งธน
ผมเหมือนกันครับพี่พี่อยู่แถวไหนครับ
ครับ ผมอยู่ ตำบลบางจาก
บางจาก
บางจากบางว่า
บางว่าอ๋อเลยท่าพระไปนิดนึง
ครับครับ ใช่ครับผมเนี่ยได้เรียนป.1 ถึงป.7 เนี่ยนะครับเมื่อก่อนมีถึงป.7 นะ
ใช่ครับ
เราก็แบบว่าที่โรงเรียนชาญกิจวิทยา
อ่า
ก็ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านโรงเรียนใกล้บ้าน
เช้าเช้าก็แบบว่าไปกับน้องสาวพ่อมาส่งพ่อก็ขับจักรยานมาส่งอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จำได้ว่าพอจบจากชาญกิจโรงเรียนชาญกิจวิทยานะครับ
ครับ
ก็ไปต่อวัดนวล
อ้าว
วัดนวลนรดิศ
นี่รุ่นน้องลุงตู่นะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
<laughs> วัดนวลนรดิศ
วัดนวลนรดิศ
อยู่ตีนสะพานอะสะพานบางไผ่
ใช่ใช่ใช่
สมัยนี้แต่สมัยนั้นมีสะพานยังฮะ
มีแล้วครับ
มีแล้วแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมฮะเป็นสะพานโบราณ
มีแล้ว ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ตรงนั้นมีก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยนะ
อื ม อืมอืม
พอตอนเที่ยงเนี่ยเราจะปีนรั้วกัน
ครับ
ออกมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้านี้เนี่ยจะใส่กัญชา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านึกออกไหมครับแต่เราก็ชอบไปอ่ะ
<laughs> แต่สมัยนั้นน่ะเขาใช่ไหมฮะแต่เราก็กินแล้วรู้สึกคอแห้งไหมฮะ
ก็ใส่กัญชา โอ้โหอร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs>
กินได้เป็นพิเศษเลยนะ <laughs> ถึงต้องเบิ้ลอ่ะ
อื
<laughs> แล้วทีนี้วันวันหนึ่งเนี่ย
ม
เราก็ เอาแต่เขียนรูปอ่ะเขียนรูปพอดีอาจารย์ที่เขา เป็นอาจารย์สอนวาดเขียนเขาก็มาบอกว่าเธออย่ามาเรียนเลยเธอไปเรียนโรงเรียนที่มันเกี่ยวกับการเขียนรูปโดยตรงเถอะมีด้วยเหรอครับอาจารย์ผมก็ถามนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะฝั่งธนน่ะกับฝั่งพระนครน่ะมัน
คนละเรื่องเลย
คนละเรื่อง
มีแต่สวน
ใช่แล้ว
มีแต่สวน
อาจารย์ก็บอกว่ามีที่หนึ่งโรงเรียนเพาะช่างนะ โรงเรียนเสาวภานะแล้วก็โรงเรียนช่างศิลป์
ครับ
ผมก็บอกว่าเออน่าสนใจนะอะไรเงี้ยก็ มาลองสอบที่โรงเรียนช่างศิลป์
ครับ
ทีนี้เพื่อนๆก็ตามมาสอบเป็นเพื่อนนะเพลินผมมาติดอยู่คนเดียวเพื่อนก็ไม่ติด
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่ามาเรียนที่โรงเรียนช่างศิลป์ที่อยู่ตีนสะพานพระปิ่นเกล้ามาก่อน
ครับ
พอจะขึ้นแบบ บอกเขาเรียกอะไรนะปี3
ครับครับ
ก็ ตอนนั้นก็ ทุกคนก็คิดที่จะไปสอบต่อศิลปากร
ครับ
นะครับคิดว่าเราก็ลองไปสอบดูแต่ตอนนั้นไม่มีตังค์สมัครนะ
โอ้โหนี่คือมหาลัยที่ผมอยากเข้ามากนะพี่ตั้งแต่เด็ก
ไม่มีตังค์สมัครแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่ออ๋อยนี่แหละอ๋อยก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว
เพื่อนอ๋อย
ไปเอาตังค์ยายกู
เอาอีกแล้ว
ใช่ไปเอาตังค์ยายแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวยืมยายให้ว่างั้นไปขอยายให้
แล้วเขาก็สมัครด้วยสมัครสอบกันก็ไปสอบกันเผอิญผมติด
ครับ เผอิญติดนี่มันไม่ใช่หรอกพี่มันต้องเก่งไงถึงติด
ไม่ต้องใช้คำว่าเผอิญจริงนะอันนี้มีเรื่องเล่าใช่
เอาอีกแล้ว ครับ
คือติดคณะจิตรกรรมนะครับ
จิตรกรรมอย่างนี้เหรอฮะ
จิตรกรรม ใช่เขียนรูป
จิตรกรรมฝาผนัง
จิตรกรรมศิลปากรจิตรกรรม
<laughs> ครับ
ประติมากรรมภาพพิมพ์และศิลปะไทยนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมสอบติดสำรอง
ครับ
ผมต้องใช้คำว่าโตบ้านเพื่อนเลยนะบ้านช่องไม่กลับผมก็จะตะลุยไปเรื่อยบ้านคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยบ้านคนนี้3วันบ้านคนนี้5วันผมไปเจอพี่คนหนึ่งเขาก็เดินมาถามผมว่ามาหาใคร นะครับผมก็บอกว่ามาหาอั้น
อ่า
เขาก็บอกเอาอั้นมันออกไปแล้วนี่
อ้าว
<laughs> คือ
คือเอาพี่ไปแทน <laughs>
ใช่
อะไรที่ทำให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยน
อยากให้ใครคนหนึ่งที่รักที่สุด
เพื่อความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย
ได้มีคืนและวันที่แสนพิเศษ
เพื่อแสดงคำมั่นสัญญา
อย่างที่เธอเคยให้ทุกอย่าง
เพื่อที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น
กับฉัน
เพื่อรีโนเวทความฝัน
อยากกอดเธอตอนเช้า
เพื่อได้เห็นรอยยิ้มเล็ก
และอยากให้เธอ
ๆและเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่น มีเหตุผลอีกมากมายที่เราจะดูแลบ้านให้สวยและน่าอยู่ไปอีกนาน TOA
ความสุขในการเดินทางเริ่มต้นที่ ได้สนุกกับส่วนลดที่เพิ่มขึ้นในทุกๆ flight ที่เวียดเจ็ต happy ทุก flight ประทับใจตั้งแต่เริ่มจอง โหลดแล้วจองเลยที่แอปเวียดเจ็ตไทยแลนด์
เปิดประสบการณ์ชีวิตสุดมันที่ไม่เหมือนใคร มั่นใจกับมาตรฐานระบบความปลอดภัย เร้าใจกับวิวกระโดดร่ม ที่สวยที่สุดในประเทศ มาก้าวข้ามขีดจำกัดไปด้วยกัน Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อกันที่ Pause and Play ซอยละลายซับ อาหารอร่อย คิดโฮก็มา ห้องน้ำก็มี ดนตรีก็เพราะ มาเหอะ
เราและชาวคณะสีลมซอย 5 รับประกันความบันเทิง
Pause and play after work is heaven.
Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม สายการบินไทยเวียตเจ็ต Take off แบบมีคน Take care Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
วันนั้นเนี่ยอาจารย์ที่เป็นพวกอาจารย์เขาก็เอาชื่อของคนที่ติดสำรองอ่ะใส่กระป๋อง แล้วหยิบขึ้นมา
เฮ้ย
แล้วเป็นชื่อผมอ่ะ มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ มัน
คือสำรองเนี่ยพูดง่าย เกรดเดียวกันหมด
ใช่คะแนนเท่ากัน
ที่ติดแล้วได้เลยอ่ะคือเขาไปแล้ว
เขาไปแล้ว
แต่เหลืออาจจะเหลือ5 seat 10 seat
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเอาไงดี
แล้วเขาเอาซีทเดียวเอาที่นั่งเดียวก็คืออาจารย์อ่ะ จำได้ว่าเป็นอาจารย์ชลูดนิ่มเสมอ หยิบขึ้นมาแล้วเป็นชื่อผม
ครับ อ๋อพี่อยู่ในเหตุการณ์เหรอหรือเขาเล่าให้ฟัง
เขาเล่าให้ฟังครับ
อ๋อเขาบอกว่าอาจารย์หยิบขึ้นมาแล้วเป็นครับ
หยิบขึ้นมา แล้วหยิบขึ้นมาไม่เท่าไหร่พอคลี่อ่านเนี่ยเป็นชื่อแสนคมสมคิดเนี่ยเขาเฮเลยนะบอกเขาไม่เคยเจอชื่ออะไรที่มันเป็นอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย
เอ้ยชื่ออะไร แสนคมสมคิด
นะครับ ใช่ผมก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปเรียนที่คณะจิตรกรรม ซึ่ง
ของ
มหาลัยศิลปากร
มหาลัยศิลปากร โอ้ my god นี่แค่ช่วงแรกนะครับผมว่าชอบมากมหาลัยนี้
ครับ อืม
ในช่วงวัยที่เพิ่งเข้าไปพูดง่ายๆเป็น ตั้งแต่ปี1ปี2ปี3ปี4เนี่ย
ครับ
ผมคงจะยังไม่เจาะมากๆว่าสมัยนั้นมันสนุกยังไงแต่ผมอยากรู้ว่าสมัยนั้นน่ะพี่มีไอคอนอะไร ในตัวไหมคือเด็กสมัยนั้นคิดไหมเรื่องแบบ มีอยากทำตามใครหรืออยากจะเป็นอย่างนี้ อนาคตเป็นยังไงอะไรเงี้ยคิดหรือเปล่าครับ
อืม ไม่มีนะคือตอบได้เลยว่าไม่มีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันสนุก แล้วมันมองตัวเองเป็นหลักนึกออกไหมฮะแบบว่า
อ่า อืม
ผมเนี่ยผมต้องใช้คำว่าโตบ้านเพื่อนเลยนะ บ้านช่องไม่กลับ คือตอนตั้งแต่เรียนช่างศิลป์เนี่ยผมก็จะตะลุยไปเรื่อยบ้านคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยบ้านคนนี้3วันบ้านคนนี้5วันอะไรเงี้ย
เออชีวิตแปลกมากทำไมอะพี่
คือ
บ้านฝั่งธนจริงๆข้ามปิ่นเกล้าแป๊บนึงก็ถึงนะเลี้ยวซ้ายจรัญอะไรเงี้ย
ผมติดเพื่อน
อ่าโอเค
แล้วไม่ใช่ผมคนเดียวก็มีเพื่อนๆเป็นแบบเป็นกลุ่มกันอะไรเงี้ยนะครับ
ก็แห่กันไปนอนบ้านคนนี้
แห่กันไปบ้านคนนี้ทีคนนี้ทีอะไรเงี้ย
อืมสับไปสับมา
ครับ
แล้วก็ได้ฝึกวิชาด้วยกันเรียนหนังสือด้วยกันก็เที่ยวเล่นปะ
ไม่นะ ไม่นะ ก็คือแบบมันเหมือนกับแบบว่า
ทำอะไรฮะ
ไปแล้วสนุกสนุกอ่ะคือไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นนะครับแล้วก็พอเช้าก็แค่มาเรียนหนังสือพอมาถึงตอนนี้เราก็เลยมองว่ามันคงเป็นเรื่องของโอกาสอะไรบางอย่างที่มัน
สนุก
มาถึงเราพอดีที่เราได้ไปเรียนที่มหาลัย
อืม คือพี่มาด้วยความบังเอิญหลายอย่างนะฮะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
บังเอิญครูเห็นว่าวาดรูปก็เลยแนะนำว่าไปเรียนช่างศิลป์เธอ
ครับ ใช่
อ่ะพี่ก็ไป
ใช่
พอไปเรียนช่างศิลป์เสร็จแป๊บเพื่อนก็บอกว่า ไปสอบที่นี่กันไหม
ศิลปากรนะ
ไม่มีตังค์ก็ยังอุตส่าห์ได้ไปอีก
ไม่มีตังค์เพื่อนก็ออกให้
อ่าติดแต่ติดสำรองแต่จับฉลากได้อันนี้เขาเรียกชัดๆเลยว่าจับฉลากได้แต่ของแท้อาจารย์เป็นคนจับ
ครับ ติดสำรอง ใช่ใช่ ครับผมนี่แหละ
แล้วยังไงครับคราวนี้เราเริ่มจะใกล้ตึกเข้าไปทุกทีนะตึกที่ทุกคนอยากรู้ว่ามีความลับอะไรเยอะมาก
อ๋อครับครับ
พี่เข้าไปทำงานที่แกรมมี่เลยป่ะครับหรือไม่
ตอนนั้นพอจบมาเนี่ยจริงๆผมอยากเป็นครูนะ อยากเป็นครูสอนศิลปะอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เผอิญเราก็คิดว่าเราพอที่จะมีความรู้เพราะว่ามันศิลปะบัณฑิตไงตอนจบใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็ตอนนั้นยังไม่มีงานทำพอไม่มีงานเนี่ยผมก็ไปเดินเตะๆหางานกับเพื่อนคนหนึ่งจำได้เลยชื่อสุทธิชัยเนี่ยไปกันสองคนเนี่ยเดินแล้วก็ไม่มีที่ไหนเขารับอ่ะพอไม่มีที่ไหนรับเราบอกสุดเราแยกย้ายดีกว่าไป
ครับ
อะไรเงี้ยก็แยกย้ายผมก็ไปนั่งจ่อมอยู่ที่หน้ามหาลัย หน้ามหาลัยเนี่ยจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่แบบแวดวงพวกเนี้ยเขาจะไปเพื่อนๆจะไปรวมกันนะ
ครับ
ชื่อร้านคุณเนียว
นี่
เราไปนั่งดื่มไปอะไรก็คุยกันเรื่องใครมีงานทำบ้างนู่นนี่นั่น
<laughs> ใครได้งานแล้ว
ใช่ครับวันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนชื่ออั้น
ครับ
ฉัตรถากูลนาชัยสิทธิ์ผมจำได้เลยมาแบบว่ามาถามผมให้ต่อมีงานทำยัง
เออ อืม
ผมบอกยังไม่มีงานทำ เนี่ยเดี๋ยวมึงไปทำงานกับกูก็พูดแบบนี้นะครับ
ครับ
ผมก็บอกว่าทำที่ไหนอ่ะเดี๋ยวไปทำพวก production กันแล้วกันอะไรเงี้ยผมก็บอกโอ้ดีเลยตอนนั้นไม่มีงานทำไงฮะผมก็ไปเสร็จปุ๊บไปที่ตอนนั้นคือ
ฮะ ครับ
AV Craft Production
ครับ
นะครับ ไปผมก็เขาก็นัดผมไอ้อันเขาก็นัดผมไปรอ ผมก็ไปรอ แล้วทีนี้พอไปรอเนี่ยผมไปเจอพี่คนหนึ่ง เขาก็เดินมาถามผมว่ามาหาใคร นะครับผมก็บอกว่ามาหาอั้น
อ่า
เขาก็บอกอ้าวอั้นมันออกไปแล้วนี่
อ้าว
<laughs> คือ
คือเอาพี่ไปแทน
ใช่
<laughs> อีกแล้ว
อีกแล้วเนี่ยผมก็เลย
เออเป็นเรื่องบังเอิญแปลกๆเอาอั้นมันออกไปแล้วนี่แล้วเขาให้น้องมาทำอะไร
เป็นเรื่องบังเอิญครับ อั้นมันออกไปแล้ว ไม่คือเขาบอกว่ามาทำแทน
อ๋อแต่ไอตอน เพื่อนอั้นเนี่ยไม่ยอมบอกพี่
ใช่ก็บอกว่าก็แค่มาถามว่าแบบตอนมีงานทำหรือยังอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันหวังดีกับผมนะ
เออการชวนเพื่อนเข้าทำงานที่แปลกอีกระบบหนึ่งแปลกดีฮะ
ใช่เสร็จแล้วเราออก
แล้วแกก็เดินมาถามเผอิญเพราะแค่ว่าไอ้หนุ่มมาทำอะไร
เผอิญ ใช่ครับ
คือเห็นแปลกหน้าแหละพูดง่าย
ใช่ใช่ใช่ผมก็บอกว่านัดอั้นไว้ครับอะไรเงี้ยเขาบอกอ้าวอั้นออกไปแล้วนี่
ๆครับ
อ้าวเหรอครับแล้วยังไงเขาก็บอกว่าอั้นมันออกไปแล้วงั้นคุณก็ทำแทนมันเลยแล้วกัน
ครับ
ผม
<laughs> ด
ก็เลยี มันแบบอ้าวดีสิเราไม่มีงานใช่ไหมฮะตอนนั้นก็คิด
ดี พี่ก็รับอยู่แล้วแหละ
ใช่แล้วอีกอย่างคือแบบเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยในเรื่องของการขั้นตอนการทำ production อะไรพวกนี้แบบที่เจอกันอยู่แบบนี้เรื่องกล้องเรื่องการถ่ายเรื่องโฆษณาแล้วเป็นบริษัทโฆษณาด้วย
พี่เริ่มด้วยอะไรครับ
ถ้าไม่มีพี่อุ๋ยก็ไม่มีต่อแกรมมี่นะ
อ่า
แกก้มลงไปใต้โต๊ะแล้วแกก็หอบเอาเอกสารขึ้นมาอันนึงแบบกองเบ้อเร่อเลยแล้วก็บอกว่าเอกสารกองเนี้ย มาสมัครงานในตำแหน่งคุณ พี่นิกเขาก็พูดขึ้นมาเขาบอกว่าโอเคเท่าที่ได้คุยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะโทรกลับแล้วบ้านผมไม่มีโทรศัพท์
<laughs> ใช่
มีโทรศัพท์ข้างบ้าน
เออต้องรอให้เขาโทรไปที่ข้างบ้านและข้างบ้านตะโกนเรียก
ใช่แล้วก็มาเรียกใช่
อะไรที่ทำให้เราลุกขึ้นมาเปลี่ยน
อยากให้ใครคนหนึ่งที่รักที่สุด
เพื่อความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย
ได้มีคืนและวันที่แสนพิเศษ
เพื่อแสดงคำมั่นสัญญา
อย่างที่เธอเคยให้ทุกอย่าง
เพื่อที่จะรักตัวเองให้มากขึ้น
กับฉัน
เพื่อรีโนเวทความฝัน
อยากกอดเธอตอนเช้า
เพื่อได้เห็นรอยยิ้มเล็ก
และอยากให้เธอ
ๆและเปลี่ยนแปลงเพื่อคนอื่น มีเหตุผลอีกมากมายที่เราจะดูแลบ้านให้สวยและน่าอยู่ไปอีกนาน TOA
ความสุขในการเดินทางเริ่มต้นที่ ได้สนุกกับส่วนลดที่เพิ่มขึ้นในทุกๆ flight Yes ที่เวียดเจ็ต happy ทุก flight ประทับใจตั้งแต่เริ่มจอง โหลดแล้วจองเลยที่แอปเวียดเจ็ตไทยแลนด์
เปิดประสบการณ์ชีวิตสุดมันที่ไม่เหมือนใคร มั่นใจกับมาตรฐานระบบความปลอดภัย เร้าใจกับวิวกระโดดร่มที่สวยที่สุดในประเทศ มาก้าวข้ามขีดจำกัดไปด้วยกัน Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อกันที่ Pause and Play ซอยละลายซับอาหารอร่อย คิดโฮก็มา ห้องน้ำก็มี ดนตรีก็เพราะ มาเหอะ
เราและชาวคณะสีลมซอย 5 รับประกันความบันเทิง
Pause and play after work is heaven.
Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม สายการบินไทยเวียตเจ็ต Take off แบบมีคน Take care Drop Zone Thailand
พักให้พอแล้วไปต่อที่ Pause and Play
เจ้าของเขาชวน แล้วพี่เริ่มต้นด้วยตำแหน่งอะไรครับ
ครับผม เป็น art นี่แหละครับคือเราไม่มีความรู้ด้านนี้เลยนะครับไม่เคยเจอไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่อย่างหนึ่งเนี่ยผมถ้าพูดตรงๆผมเป็นคนขยัน
ก็เด็กเพิ่งจบ ครับ
ขยันที่จะแบบว่าคือเสาะที่จะแบบอยากจะรู้ว่าเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ยผมก็จะแบบ
ครับ
ตามไปดูว่าเอ้ยเขาทำแบบนี้เนี่ยก็พยายามจดจำทุกอย่างนะครับจนกระทั่งมาวันหนึ่งอะไรเงี้ยคือพี่ที่โน่นน่ะเขาก็บอกว่าอยากทำบริษัทเพลงไหม
ครับ
แบบมีเขารู้จักพี่คนหนึ่ง ผมเอ่ยชื่อนะพี่อุ๋ยนภาพร
พี่อุ๋ยนภาพร
อุชินก็เจอพี่อุ๋ยได้คุยกับพี่อุ๋ย ถ้าไม่มีพี่อุ๋ยก็ไม่มีต่อแกรมมี่นะ ไม่มีต่อแกรมมี่เลยนะถ้าไม่เจอพี่อุ๋ยนภาพรใช่ครับ
มีพี่เขาชวนไป
ชวนไปเจอพี่นิกวิเชียร
โอ้โห
<laughs> เพราะว่าพี่นิก
พี่นิกจินนี่
ใช่พี่นิกจีนี่เป็
อ่า
นเจ้านายของพี่อุ๋ยพอดี เขาบอกว่าต่อลองไปสมัครงานกับพี่นิก
ปีอะไรครับ
ตอนนั้นประมาณปี30แหละ
นั่นแหละใช่เลย
4-5 ปีใช่ครับแถวๆนั้น
สี่ปีกว่า
4 ปีครับครับ
กำลังเนื้อหอมเลยนะแกมมี่อ่ะ
ใช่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 
พี่เบิร์ดเพิ่งออกชุดแรกมาได้ชุดหนึ่งไหมหรือไม่ก็สองชุดไม่เกินแหละผมว่า
ใช่ใช่ใช่ ไมโครก็ชุดแรก
30นี่คือสสสคสมั้งน่าจะไม่ผมจะไม่ผมเป็น FC พี่เบิร์ด
น่าจะใช่น่าจะใช่ มีสบายสบาย
อืมมีสคสอ่าใช่ครับ
ชุดสบายสบายครับครับชุดสบายสบาย
พี่ไปปีนั้น
ผมไปปีนั้นพอดี
พี่หนุ่ยเพิ่งออกชุดแรกมา
ล็อกเล็กๆโอ้กำลังเท่เลยล็อกเล็กๆใช่ผมซื้อเทปสองม้วนเลยนะ
โอ้โหกำลังเท่เลย พี่ก็ต้องเป็นแฟนเพลงด้วยอยู่แล้ว กลัวพัง
ม้วนแรกโดนขโมย
อ๋อ
<laughs> โดนขโมยงานแรกเลยที่เข้าไปทำกับพี่นิกเนี่ยไปสมัครกับพี่นิกเนี่ยนะฮะ พี่นิกแกแบบว่า แกก็ก้มลงไปใต้โต๊ะนะผมจำภาพนั้นได้ดีเลยแกก้มลงไปใต้โต๊ะแล้วแกก็หอบเอาเอกสารขึ้นมาอันหนึ่งแบบกองเบ้อเร่อเลยแล้วก็บอกว่า เอกสารกองเนี้ย มาสมัครงานในตำแหน่งคุณอ่ะ พี่นิกเขาก็พูดขึ้นมาเขาบอกว่าโอเคเท่าที่ได้คุยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะโทรกลับตอนนั้น
<laughs> 02
โอ้โหเลือก
ต้องโทรแบบบ้านถูกไหมฮะ
แล้วบ้านผมไม่มีโทรศัพท์
<laughs> ใช่
มีโทรศัพท์ข้างบ้าน
เออต้องรอให้เขาโทรไปที่ข้างบ้านแล้วข้างบ้านตะโกนเรียก
ใช่แล้วก็มาเรียกใช่
ต่อเอ้ยมีคนโทรมา
ต่อมีบริษัทแกรมอะไรเนี่ย มา โทรมาผมก็ไปคุยเขาก็บอกว่าให้มาสัมภาษณ์
ครับ
ผมก็เอ้า ได้ด้วยเหรอไอ้จากวันนั้นที่เราคุยกันผมก็ไปแกรมมี่
อืม ครับ
ณวันนั้นก็เลยอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ก็30กว่าปี
โอ้โห
ไม่เคยไปไหนเลยนะอยู่ตั้งแต่อาคารวานิชช่อง3อะครับตรงเพชรบุรีตัดใหม่
ครับ
อยู่กันแบบฟลอร์เดียวนะ
ครับ
ฟลอร์นั้นก็มีทั้งแบบว่า มีทีมรายการมีทีมคอนเสิร์ตมีทีมมิวสิกวิดีโอก็อยู่กันในตรงนั้น
เอาละมันละเข้าตึกเลยนะ
ครับเริ่มเข้าอันนั้นเป็นที่แรกครับ
ครับ ก็คือไปอยู่ทีมพี่นิกก่อน
ไปอยู่ทีมพี่นิกครับ
แล้วงานแรกๆพี่นิกให้ทำอะไรอะ
ทำ XYZ ครับ
โอ้โห
<laughs> ถ้า
XYZ
XYZ กีตาร์โฟม
ใครยังไม่รู้นี่เดี๋ยวหาขึ้น insert ให้ดู
ใช่กีตาร์โฟมใช่ใช่ใช่
กีตาร์โฟมลีดไปลีดมาผมเด็กมาก
ใช่ใช่
XYZ อ่า
ก็ครั้งแรกก็ได้ออก location ตอนนั้นเนี่ยคือหน้าที่ของผมคือทำสคริปต์ ผมก็ถามพี่นิกสคริปต์ทำยังไงพี่นิกก็บอกว่าเราเขียนรูปได้นี่เราทำ storyboard เป็นไหมอะไรเงี้ย
สมัยนั้นจำเป็น
ใช่ผมก็เลยคุ้นเคยกับที่ทำงานที่เก่าก็เราก็เห็นบอร์ดโฆษณาอะไรบ่อยใช่ไหมก็บอกโอเคครับพี่ผมพอทำได้นะครับแล้วก็เขียน
แสดงว่าเริ่มคลุกคลีกับการที่เห็นภาพของการทำ MV
ใช่ใช่
ตั้งแต่ตรงนั้นเลย
ครับครับมันมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ออก location ไปต่างจังหวัด ไปถ่ายเพลงสบายๆของพี่เบิร์ด
อืม โอ้โห
โอ้ก็ยกกองกันไปนะครับก็ไปถ่ายกันที่เสม็ด
อ่าลมเย็นๆพี่เบิร์ดร้องเพลงอยู่
ใช่
สบายสบาย
แล้วเป็นครั้งแรกที่ผมเจอพี่เขาด้วย
อ่าแต่ตอนนั้นแกเป็นซูเปอร์สตาร์ไปเรียบร้อยแล้วชุดเดียว
เจอพี่เบิร์ดแล้วก็ ดังแล้ว
ชุดเดียวก็ดังแล้วนะฮะชุดหาดทรายสายลม
ใช่ใช่ ฟัก ใช่ครับ
สองเรา
ใช่ใช่คือผมเนี่ยนะอยากจะบอกว่าแกรมมี่เนี่ยให้อะไรกับผมเยอะมากเหมือนกับจ้างผมเรียนหนังสือ
ครับ เออเออใช่ใช้คำนี้ได้
แล้วใช่แล้วผมเจอคนเก่งๆเยอะ นะครับไม่ว่าใน part ของแบบว่าการทำ production
ไปถึงแต่งเพลง
ในทีมเพลงอะไรเงี้ยครับ
ทำเพลงเข้าห้อง mix หรือประสานงานกับศิลปิน
ใช่ ทุกคนแบบว่าแบบคือตอนนั้นมองผมเป็นน้องอะผมว่าอย่างนั้นนะครับเพราะเราเด็กไงเราก็อยากเรียนรู้เราอยากรู้อะไรเราก็ถามอย่างเดียวพี่เต๋อเนี่ยมีคำวิเศษให้ผมนะ
อืม
ผมเคยไปหาพี่เต๋อที่บ้านที่โชคชัยนะครับเอางาน ไปส่งนะครับเอางานไปส่ง
ครับ
พี่เต๋อก็บอกว่าพี่เต๋อเขาเรียกอย่างนี้บอกต่อ เวลาพี่ทำงานนะ พี่จะนึกถึงกล่องก่อน ไม่นึกถึงเงินก่อนกล่องของพี่เนี่ยมันจะใหญ่มากเลยถ้ากล่องของพี่ใหญ่มากเนี่ยเงินมันก็จะมาแบบเต็มกล่องคือความหมายของกล่องมันคือคุณภาพของงาน
อืม
แบบคือพี่เขาก็จะสอนแบบนี้นะครับ
เออ เออ
แล้ว ผมก็จำมาจนทุกวันนี้นะคิดงานจะได้เงิน แต่คิดเงินจะไม่ได้งาน
อ
ผมก็จำอันเนี้ยมาแล้วก็เอามาปรับใช้เวลาเราไปทำอะไรเราก็จะนึกว่าต้องนึกถึงคุณภาพก่อนนะแล้วคุณภาพเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเองว่าคุณจะได้รางวัลตามมาทีหลัง
ื ม อืมอืม
ตอนนั้นแกรมมี่จะมีอยู่คำหนึ่งเขาบอกว่ายืนอยู่ขอบสระ แล้วถีบให้ตกน้ำ ถ้าว่ายน้ำเป็นรอด ทำงานกับวงล็อกเนี่ยยากนะพี่หนุ่ยเดินเข้ามาในสตู เห็นแดนเซอร์
เฮ้ยยังไงวะเนี่ยล็อกแอนโลน
เฮ้ยพี่ผมล็อกนะ ผมไม่ถ่ายอ่ะ
<laughs>